Do This Time นะครับ อยู่กับ Dark Souls 3 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นเกมมันกำลังลดราคาอยู่ แล้วราคาค่อนข้างคุ้มมากเลยทีเดียวสำหรับใครที่จะซื้อนะครับสำหรับ Days of Play ตอนนี้ แล้วทีนี้เนี่ยแน่นอนตระกูลโซลเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องของความยากอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเรามีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยอะไรก็คือการฟาร์มครับ คือการฟาร์มอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าเกม Souls เนี่ยคือเกมที่ค่อนข้างใช้ฝีมืออ่าผมเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละกัน แต่ถามว่ามันช่วยยังไง บางทีมันก็ช่วยให้เราเพิ่มโอกาสรอดนะครับ เพิ่มหลอดเลือด เพิ่มโจมตีให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับผม เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าจุดฟาร์มที่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ จุดฟาร์มที่ผมคิดว่าดีที่สุดในเกมอยู่ที่ไหน อันดับแรกก่อนที่จะรู้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยทำความเข้าใจก่อนว่าเกม Souls เนี่ย เห็นขวาบนไหมครับ น้ำหนักอย่าไปดูเลเวลผมนะ อันนี้ผมฟาร์มจนแน่จนผมรู้สึกว่าจุดนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยได้อย่างนี้มาเลเวลเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ แต่ทีนี้ผมจะให้ดูขวาบนนะครับ ตรง weight ratio เก้าสิบห้าจุดหก ซึ่ง Dark Souls เนี่ย ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะ มันก็จะทำให้อะไรเชื่องช้าไปหมดนะครับ ค่อนข้างกิน stamina ด้วย แต่เราไม่แคร์ เพราะว่าจุดนี้เราไม่ได้วิ่ง ผมบอกเลยเราแทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ตีอย่างเดียว ตีแล้วเดินกลับมาแล้วก็ตีนะครับ มันจะทำให้เราง่ายมากๆ ทีนี้อุปกรณ์ที่ผมสวมใส่เนี่ย อาจจะไม่ต้องตามผมก็ได้ หลักๆเน้นแค่อาวุธพอครับ ขอเป็นอาวุธ strength หนักๆ อาวุธที่หนักเลยนะอย่างนี้ผมใส่เนี่ย หนักมาก Dragon Tooth นะครับ ตีบวกอะไรเรียบร้อยแล้ว ได้ Attack ตามที่เห็นครับ สามร้อยสี่สิบสอง บวกด้วย สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียว แล้วก็อุปกรณ์นี่แหวน ผมใส่เพิ่ม Strength อีก ทำให้เราแรงขึ้นอีก แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ผมไม่มีแหวนใส่ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิด เอช พี เต็มเนี่ย มันจะบวก Attack เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็อันนี้จะอาศัตรูมันจะ drop soul ก็คือ drop อี พี ขึ้นมานิดนึง ไม่ไม่เยอะหรอกนะครับ ใส่แค่นี้พอ แต่หลักๆขอแค่อาวุธตรงนี้ อาจจะไม่ต้องเป็นตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นสาย Strength นะครับผม แล้วทีนี้มาดูจุดฟาร์ม ผมจะ travel ไปที่นี่ครับ Dragon Ash Peak แต่ว่าจะเป็นจุดนี้นี่ จุดที่ผมเลย Dragon Kin นะครับ ถามว่าจุดนี้ไปยังไงเนี่ย มันจะต้องอ่าไปที่แห่งหนึ่งแล้วเราจะต้องไปนั่งสมาธิตรงนั้น แล้วแน่นอนครับ มันจะนำเรามาที่นี่นะครับ Arch Dragon Peak ฮะเราไปกันเลย ถึงแล้ว ผมจะไม่เสียเวลาไปอธิบายว่ามันมายังไงนะครับ เพราะว่ามันมาตามเนื้อเรื่องได้อยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูเลยจุดที่เราจะไป กดวิ่งก่อน ได้ยินเสียงกระดิ่งไหมครับ นี่แล้วมีตัวเกิด อันดับแรกกดสามเหลี่ยมเพื่อจับอาวุธสองมือ แล้วจากนั้นก็ ฟาดลงไป ฟาดเข้าให้ แล้วก็ อาร์ สอง หนึ่งที อาร์ หนึ่ง อีกหนึ่งที เฮ้ย หลบ หลบทำไม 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 เนี่ยครับ แล้วก็กลับมายืนที่เดิม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ นะครับ ทีนี้ในการ backstab ทำยังไง เดี๋ยวดูจังหวะ เห็นวงรอบๆมันไหมข้างล่าง พอวงรอบล่างใกล้หาย ฟึบ ฟาด กด อาร์ หนึ่ง ฟึบ ขึ้นมาอีก กด อาร์ สอง ฟึบ แล้วกด อาร์ หนึ่ง อีกที อืม เรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง นะครับ ดู เอ็กซ์ พี ที่ได้ สี่พันสี่ร้อย เนี่ย แป๊บเดียวขึ้นหมื่นแล้ว จากผมมีอยู่ สี่พัน กว่า นะครับ สองตัวขึ้นหมื่นแล้วเนี่ย อ่ะ ดูวงข้างล่างนะ เห็นไหม พอวงใกล้หาย กด อาร์ หนึ่ง อืม กดจังหวะ อาร์ สอง ฟึบ อาร์ หนึ่ง ฟึบ เฮ้ย หลบ อืม อย่าหลบ อย่าหลบ อ่า เดี๋ยวผมวิ่งกลับก่อน <laughs> นั่นแหละ เห็นไหม แป๊บเดียว หมื่นเจ็ดพัน แล้ว ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลเลย ฟาร์มอยู่เนี้ยเรื่อยๆ นะครับ จนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันขึ้นช้าแล้ว ก็ไปลุยต่อนะครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลุยต่อให้มันจบๆไปแล้ว ผมค้างมานาน หลังจากที่ไปเล่นเกมอื่นมานาน <laughs> นะครับ ต้องใช้สมาธิในการเล่นหน่อยสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ ก็สำหรับ YouTube ก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้นะ ถ้าแชร์ก็จะขอบคุณมาก สำหรับแฟนเพจก็เหมือนกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ จะขอบคุณมาก ยิ่งกดติดดาวยิ่งขอบคุณมากเลยสำหรับข่าวสารนะครับ เราจะมอบให้ทุกคนอย่างแน่นๆเลยทีเดียว พยายามอัปเดตตลอดนะครับ แล้วก็เวลามีทริคอะไรเนี่ย เราจะมานำเสนออย่างนี้แหละนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยละกัน Do This Time ลาไปก่อน สวัสดีครับ